แวะมาคุยเรื่องเชียงใหม่มหานครนิดหนึ่งนะฮะเพราะก่อนหน้านี้ก็มีเครือข่ายบ้าน
ชุ่ม
ชุ่มเมืองเย็นนะฮะเขาเคยยื่นเสนอร่างพรบเชียงใหม่มหานครเป็นการบูรณาการให้เชียงใหม่นั้นจัดการตนเอง ซึ่งอันนี้ได้ข้อสรุปว่ารัฐธรรมนูญ ห้าสิบ ได้รับรองสิทธิการยกฐานะพื้นที่ที่มีความพร้อมในการดูแลปกครองตนเองให้เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขนาดใหญ่ แล้วก็รับรองการมีส่วนร่วมของประชาชนไว้ในบทบัญญัติดังกล่าวมาตรา สองแปดหนึ่งถึงสองแปดสี่ แล้ว แต่อันนี้อันนี้เป็นข่าวที่ออกมาพักหนึ่งแล้วบังเอิญคุณชำนาญมามาที่นี่วันนี้จะถามต่อนิดนึงว่ามันมันยังไงฮะเนี่ย
ใช่ เอ่อจริงๆจริงๆแล้วเรื่องของไอ้ เชียงใหม่จัดการตนเองก็ดีหรือการเรื่องเชียงใหม่มหานครเนี่ยความคิดนี้มันมีมาตั้งนานแล้วมีมันสามสิบสี่สิบปีตั้งแต่เด็กแต่ ส่วนใหญ่พูดกันคุยกันแล้วก็ผ่านไปคุยกันก็ผ่านไปแล้วก็บ่นบ่นนะฮะ แล้วก็มีบางสถาบันก็พยายามรณรงค์เรื่องกระจายอำนาจนะฮะ
อืม
แต่เริ่มเหตุจริงๆเนี่ยถ้าใครจำได้สมัยสักสองสามปีก่อน สองปีก่อนที่คุณอภิสิทธิ์จะไปเชียงใหม่
ครับ
ใช่ไหมฮะ พอจะไปเชียงใหม่จะไปให้ได้เพราะว่าเป็นจังหวัดเดียวที่ยังไปไม่ได้ใช่ไหมหอการค้าก็จะประชุม
ครับ
ใช่ไหม พอบอกจะไปให้ได้ก็จะมีการเตรียมระดมคนตำรวจทหารเป็นหมื่นสองหมื่นคน ทีนี้มันก็เกิดเหตุที่ว่าเอ๊ะ ตกลง คนเขาก็มองว่าเชียงใหม่เป็นแดนมิกสัญญีไปใช่ไหมฮะเออตกลงคนที่เดือดร้อนก็ทั้งเหลืองทั้งแดงเลยเดือดร้อน
อืม
ครับ
เหลืองกับแดงเขาก็เลยมาคุยกันแต่แต่ไม่ไม่นับ hardcore hardcore ไม่คุยอยู่แล้วหลังเราก็ไม่ว่ากันเขาก็คุยกันก็ก็ก่อตั้งกันขึ้นมาเป็นกลุ่มบ้านชุ่มเมืองเย็นเนี่ยเครือข่ายบ้านชุ่มเมืองเย็นเขาก็หาคนกลางๆกันนะ
อืม
แต่ คนกลางยังไม่มีหรอกนะฮะ
ครับ ก็มันผสมผสมกันไป
พอพอรับได้พอรับ
ฮะ
อ่า
ได้เขาก็ให้ผมมาเป็นประธานคอยประสานคอยอะไรกัน ก็คอยประสานเวลาเขาจะไปหาสายอะไรต่างๆนานาก็ช่วยกันก็ไม่ไม่ละลาราวีกัน
ฮะ แต่ แต่ตามพรบ
คราวนี้เหตุการณ์ก็ดีขึ้นเหตุการณ์มันก็ดีขึ้นทีนี้เอ๊ะเขาก็มองกันว่าเออดีฮะถ้าเราเรา
ฮะ
เรื่องความเห็นที่มันแตกต่างจะนำไปสู่การทะเลาะเบาะแว้งเราก็ไม่คุยกันแต่ปรากฏว่าไอ้องค์กรเนี่ยบ้านชุ่มเมืองเย็นนี่มันดีคุยกันได้แล้วทุกคนเห็นตรงกันคือเรื่องกระจายอำนาจเรื่องการจัดการตัวเองของเชียงใหม่
ครับ
แล้วก็ปัญหาเชียงใหม่นี่เกิดขึ้น เยอะมีการ top down เรื่องหมอกควันเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะฮะต่างๆนานาต้องที่อื่นลงไปจัดการหมดนะฮะก็เลยบอกว่าเอ๊ะมันถึงเวลาแล้วมั้งแล้วผมในฐานะนักกฎหมายนะผมก็เลยว่าเอ๊ะ ถ้าเราคุยกันอย่างเงี้ยเราไม่มี milestone ไม่มีกำหนดว่าเราจะเดินขับเคลื่อนอะไรไม่ไม่ไม่เป็นรูปธรรมผมก็เลยยกร่างพรบเชียงใหม่มหานครขึ้นขึ้นมา คำว่ามหานครไม่มีความหมายอะไรเลยนะฮะ คือกรุงเทพสองร้อยกว่าปีก็เป็นมหานครได้เชียงใหม่ถึงเจ็ดร้อยกว่าปีทำไมจะเป็นไม่ได้เอาพูดง่ายๆแล้วกัน